ไม่ชัดเจน
ครับ
อย่างกลุ่มออมทรัพย์ก็คือชาวบ้านรวมตัวกันและมีข้อตกลงระหว่างกันเองไอ้กลุ่มแบบนี้กฎหมายรองรับมีหรือไม่ไม่รู้นะฮะ
รวมตัวกันครับ ก็เป็นในรูปของบุคคลธรรมดาไงครับก็เป็นบุคคลธรรมดา
แล้วสา มารถที่จะมากู้
ตามหลักมันไม่ควรมีศักยภาพในการให้กู้หรอกครับแล้วก็ไม่ควรให้ด้วยเพราะว่ามันควรจะเป็นในรูปนิติบุคคลแต่ว่าแกจะให้สักอย่างอ่ะแกก็ให้หมดอะครับ
กู้ที 300-400 ล้านนะ
ครับ
ตอนหนึ่งกลุ่มออมทรัพย์สามารถกู้ 300-400 ล้านก็แปลกดีเหมือนกัน
ครับ
ในกลุ่มที่34บริษัท ในกลุ่มที่34บริษัทเข้าใจว่าหลายบริษัทน่าสงสัยว่าเป็นบริษัทกระดาษใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่มีตัวตนหรือไม่ก็ปิดกิจการไปแล้ว
ในกลุ่มที่3 แล้วก็ตั้งอยู่ในที่ทำการเดียวกันอยู่ตึกเดียวกันเลขที่เดียวกันก็มี
ครับงบดุลก็ไม่ส่งพวกนี้เป็นบริษัทกระดาษที่เราเรียกว่า
งบดุลก็ไม่ส่ง
paper company
มีเอาไว้เพื่อการเฉพาะกิจ
การนี้โดยเฉพาะครับ
มีเอาไว้สำหรับถ่ายเททรัพย์สินออกจากสหกรณ์
ครับ
โอ้โห แค่นี้ก็หนาวแล้วนะฮะ
ครับ ก็เราจึงมาถึงจุดที่เราจะแจ้งข้อหาแล้วครับนะครับเราถือว่าพยานหลักฐานสมบูรณ์แล้วนะครับ
ไม่ทราบว่าไอ้การทดลองจ่ายเงินออกจากบัญชี 3,000 ล้านน่ะนะฮะ มีการ พอมีเบาะแสหรือร่องรอยไหมครับว่าเมื่อถ่ายเงินออกมาในรูปเงินทดลองจ่าย 3,000 ล้านเข้ามาที่ตัวเองแล้วเนี่ยจากสุภชัยศรีสุภาษรเนี่ยแล้วมันไหลต่อไปไหน
มันมีคนที่อยู่ในข่ายที่เรา ร่วมกับปปง.ยึดอายัดทรัพย์เนี่ยนะครับอยู่5รายนะครับที่เกี่ยวข้องก็เป็นคนกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าจะไปถึงลำดับ 2-3 อย่างไรเนี่ยขณะนี้เราทำงานร่วมกับปปง.อยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็กำลังตรวจสอบอยู่ครับ
ครับเห็นบอกว่าที่เราไปอายัดทรัพย์นี่เราไปอายัดทรัพย์ตัว สุภชัยกับพวกอีก3รวมเป็น 4 รวมเป็น4นะฮะ
รวมเป็น4 ครับ
ก็คนในสหกรณ์ฮะมีรองผู้จัดการสหกรณ์กรรมการสหกรณ์เจ้าที่สหกรณ์ดังนี้เป็นต้นแต่ว่าตัวใหญ่คงจะเป็นสุภชัย
ครับ ครับ
นะฮะตอนนี้เราก็อายัดทรัพย์ไปแต่ว่าทรัพย์ที่อายัดทำไมได้น้อยจัง
เท่าที่ปรากฏคือการเข้าไปยึดอายัดทรัพย์เนี่ยมันเป็นการไปกระทบสิทธิ์เรานะครับเราต้องมีความชัดเจนเพียงพอนะครับ
อือหือ อือหืออือหือ
ขณะนี้ความชัดเจน ก็มีเพียงเท่านี้
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าความเสียหายเนี่ยมันมากกว่าแน่นอนเพราะว่าพอมันไปอยู่ไอ้บริษัทกระดาษไปอยู่บริษัทที่ไม่มั่นคงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เงินมันก็ถูกถ่ายเทออกไปโอกาสที่จะได้เงินคืนจากแหล่งกู้แหล่งที่ขอกู้ไปเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
12,000 ล้านเนี่ย น้อยมาก ครับ
นั่นเสีย รายชื่อของผู้ที่ถูกอายัดทรัพย์นะฮะที่ไปอายัดกันในเบื้องต้น4รายนะมีสุภชัยศรีสุภาอักษร แล้วก็มี อีก3คนนั้นดูเหมือนเป็นคนในสหกรณ์แต่ว่าทรัพย์สินที่ยึดมาเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่ามีที่ดิน เนี่ย 391 แปลง
ครับ
6,000 ไร่กระจายอยู่ 11 จังหวัด
ครับ
อันนี้มูลค่าเยอะสุด 2,000 ล้านบาท
ครับ
ที่ดินพวกนี้อยู่ในชื่อของสุภชัยทั้งหมดหรือว่า
ถูกต้องคือสุภชัยทั้งหมดครับ
แสดงว่าอีก3คนนั้นจิ๊บจ้อยเลยเหรอฮะ
จิ๊บจ้อยครับแต่ว่าขณะนี้เรากำลังเขาเรียกว่าไปแถวที่2แถวที่3 สุภชัยนี่คือแถวที่1นะครับเงินไปสุภชัยโดยตรงแต่ว่าจากสุภชัยไปใครบ้างเนี่ยปปง.กับเรากำลังทำงานกันอยู่ครับ
อือหือ ครับ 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 และไปอายัดรถยนต์8คันมูลค่าแค่4ล้านเองเหรอฮะ
ก็อย่างที่เรียนแหละครับว่าไอ้ที่เรายึดอายัดได้เนี่ยมันต้องปรากฏชื่อเขานะครับ
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคดีอย่างนี้เราอยากเรียกว่าเป็นคดีอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ครับ
คนทำความผิดเนี่ยมีความรู้เพราะเป็นถึงด็อกเตอร์นะครับแล้วก็วางแผนไว้แนบเนียนเพราะฉะนั้นเงินที่มันถูกถ่ายออกไปเนี่ยมันมีการคัตเอาท์นะครับตามยากครับในที่สุดเรื่องนี้จะเสียหายมาก
ครับ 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 อือหือ อือหือ และผมตลกมากนะไอ้ที่ยึดได้เป็นกอบเป็นกำที่ดิน391แปลง 6,000 ไร่ 11 จังหวัด 2,000 ล้าน รถยนต์ยึดได้8คันมูลค่าแค่4ล้านผมสงสัยว่าไอ้เบนซ์ตระกูลเอสคันละหลายๆล้านเนี่ยของอีตาสุภชัยนี่เราไม่เจอหรือไงฮะ
แต่สุภชัยเขาก็ใส่ชื่อคนอื่น เขาเข้าใจว่าใส่ชื่อคนอื่นครับ
อ๋อฮะ
ครับ
และไปอายัดบัญชีเงินฝากในธนาคาร9บัญชีมีเงินรวมกันแค่ล้านเดียว
ครับ
เท่านั้นเหรอฮะ
ก็ชื่อเขามีแค่นี้แหละครับ ชื่อเขาวางแผนมาครับเรื่องนี้
เอาละครับ เอาละครับทำให้ผมอยากรู้สถานะทางธุรกิจแล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังคนที่ชื่อสุภชัย ทีเดียวนะฮะเดี๋ยวในช่วงที่2เดี๋ยวผม มาเติมเต็มประเด็นกับคุณธาริศครับนะฮะเอาละครับช่วงสุดท้ายของ Face Time ครับ คุณผู้ชมไปสนทนากับคุณธาริศเพ็งดิตกันต่อครับคุณธาริศฮะต่อฮะ <laughs> ชักอยากรู้คนที่ชื่อสุภชัยศรีสุภาสรเป็นใครมาจากไหนนะฮะพื้น
ก็เท่าที่เราทราบนะครับจากสำนวนเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาเป็นกรรมการตั้งแต่ชุดแรกเลยนะครับเป็นประธานกรรมการสหกรณ์คลองจั่นเนี่ยนะครับ
เริ่มตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์แฟลตคลองจั่นนะฮะ
มา ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยยกระดับมาเป็นเครดิตยูเนียนคลองจั่น
ก็เติบโตมาเรื่อยเขาก็เป็นมาทุกสมัยเลยครับเพิ่งจะมาเว้นวรรคเมื่อเร็วๆนี้ช่วงสั้นๆนิดเดียวแล้วก็
ช่วงตอนต้นปี
แล้วแกก็กลับมาอย่างเดิมอีกนะครับ
แล้วแกก็ ปฏิวัติยึดอำนาจ แล้วแกก็กลับมาเป็น ประธานสหกรณ์อีกครั้งหนึ่งเมื่อเดือน
ขณะนี้แกยังเป็นตำแหน่งประธานกรรมการสหกรณ์นะครับสิ่งที่ DSI กังวลก็คือว่า
พยานหลักฐาน
ครับหลายส่วนเลยครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราแจ้งข้อหาแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะดำเนินการแจ้งไปยังกรมส่งเสริมสหกรณ์
ครับ
ให้ถอดแกออกจากการเป็นกรรมการของเป็นผู้จัดการของกรรมการเป็นประธานกรรมการของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเนี่ยเพราะถ้าขืนแกยังนั่งอยู่เนี่ยความเสียหายแล้วก็การรวบรวมพยานหลักฐานจะมีปัญหามาก
ครับ
ครับ
ครับ เท่าที่เช็คประวัติดูก็แปลกที่จริงพื้นเพเป็นคนยากจนนะ แล้วก็ ทำอะไรมาก่อนก็ไม่ชัดเจน เห็นเป็นชิ้นเป็นอันก็ตอนที่มาตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์แถวๆเคหะคลองจั่น
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยนะฮะก่อนที่จะยกระดับเป็นเครดิตยูเนียน ก็แปลกดีเห็นมีอยู่อาชีพเดียวก็คือเป็นประธานสหกรณ์ออมทรัพย์มาโดยตลอดเลยนะฮะ
ครับ
ส่วนธุรกิจอื่นๆที่ถ้าจะมีเช่นบริษัทน้ำมันบริษัทสำรวจปิโตรเลียมหรืออะไรก็แล้วแต่บริษัทประกันชีวิตประกันภัยก็เพิ่งมามีตอนหลังนี้เองนะ
ครับ
ตอนที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นร่ำรวยอู้ฟู่แล้ว พอสหกรณ์ร่ำรวยอู้ฟู่แกก็อู้ฟู่ตามช่วงนั้นแหละแกเริ่มมี ธุรกิจเยอะแยะก็แปลกดีกันนะฮะ
ครับ
มันก็แปลกดีเหมือนกันนะเท่าที่ดูสิ่งที่เขากังวลกันเท่าที่เห็นเท่าที่เช็คสถานะทางธุรกิจของสุภชัยเนี่ยเป็นประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่น เห็นบอกว่าเป็นประธาน บริษัทสหประกันชีวิต ใช่ไหมฮะเป็นประธานยูเนียนอินเตอร์ประกันภัยไอ้เจ้าสองบริษัทนี้เข้าใจว่าไประดมเงินจากบรรดาสหกรณ์ทั้งหลายเนี่ยให้มาร่วมลงขันมาร่วมถือหุ้นกันด้วยใช่ไหมฮะไอ้เจ้าสองบริษัทเนี่ย
ก็เป็นเช่นนั้นนะครับพอดีไอ้บริษัทประกันภัยเนี่ยระยะหลังนี่มันตั้งง่าย
ครับ
นะครับขอใบอนุญาตง่ายแล้วบางทีก็ไปซื้อบริษัทเข้ามา
อ๋อไปซื้อ license ไปซื้อบริษัทที่มันเน่าแล้วนะฮะ
ครับก็
ไปซื้อหัวมา
น่า จะเป็นเช่นนั้นครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้น ที่นี้มันจะพันกันไหมฮะมันจะเสียหายมากไหมฮะเพราะว่าตัวสุภชัยเป็นประธานบริษัทประกันชีวิต และก็เป็นประธานบริษัทประกันภัยซึ่งเป็นธุรกิจประกันนี้มันต้องอยู่ได้ด้วยความเชื่อถือ
อันนี้ก็ลูกโซ่แน่เลยครับเพราะเดี๋ยวพอแกถูกดำเนินคดีเนี่ยถูกฟ้องถูกดำเนินคดีเนี่ยบริษัทพวกนั้นเนี่ยก็ต้องได้ผลกระทบอย่างแน่นอน ไม่มากก็น้อยและน่าจะมากสักกว่าน้อยด้วยครับ
เห็นบอกว่าเป็นประธานบริษัทไทยปิโตรพลัส ทำธุรกิจสำรวจปิโตรเลียมโอ้
ครับ
ธุรกิจนี้ใหญ่นะ ธุรกิจสำรวจปิโตรเลียม
การจดทะเบียนเนี่ย วัตถุประสงค์หรือหนังสือบริคณห์สนธิบริษัทมันดูใหญ่โตนะแต่ว่าจริงๆมันทำอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ยก็
ก็ต้องตรวจสอบ
ผม ต้องตรวจสอบครับ
เห็นบอกว่าไทยปิโตรพลัสเนี่ยมีคนที่มีนามสกุลเดียวกันกับนักการเมืองฮะณลิปทพันธ์เนี่ย เป็นผู้ถือหุ้นอยู่ด้วยหรืออย่างไรนะเคยได้ยินนะ
ก็เคยได้ยินครับแต่ว่าการสอบสวนเราก็ยังไม่ได้ขยายผลไปขนาดนั้นนะครับ
ทันทีที่เข้ามาจับคดีเนี่ยมีฮอตไลน์เข้ามาถึงคุณธาริตไหม
แต่ว่า มีคนห่วงใยเยอะครับเพราะว่าห่วงใยว่าระบบความน่าเชื่อถือของสหกรณ์ออมทรัพย์จะเสียไป นะครับมีคนห่วงใยเยอะแล้วก็มีทั้งคน เชียร์แล้วก็คน ยังคงชื่นชมสุภชัยอยู่นะครับ
คนที่ชื่นชมสุภชัยคนที่ปกป้องสุภชัยก็มี เป็นผู้ใหญ่หรือไม่
มีทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนไม่ผู้ใหญ่แล้วครับเพราะว่า
ระดับผู้ใหญ่โทรมาปกป้องสุภชัยก็มีแหละฮะ
เขายังเชื่อถืออยู่เพราะว่าคนเหล่านั้นเนี่ยล้วนแต่เกี่ยวข้องกับการเอาเงินมาฝาก นะครับก็มีความคิดว่าเหมือนคิดแบบแชร์ลูกโซ่ถ้าศุภชัยเจ๊งถูกดำเนินคดีเนี่ยเงินศูนย์แน่เพราะฉะนั้นถ้าศุภชัยยังอยู่ยังเป็นฮีโร่ในดวงใจเนี่ยเงินอาจจะได้คืนก็คิดแบบง่ายๆครับเพราะว่าตัวเองมีส่วนได้เสียเอาเงินมาฝาก
คิดแบบง่ายๆ พูดถึงแชร์ลูกโซ่ผมนึกขึ้นมาได้สหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเนี่ยที่โตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วนะฮะจนเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย ปัจจัยหลักก็คือการให้ดอกเบี้ยเงินฝากเยอะๆ 5.5% ไม่มีใครเขาให้ขนาดนี้หรอกนะฮะ ทีนี้ เป็นไปได้ไหมครับ
ผมเดาใจคุณดนัยได้เลยว่า
ว่า
เนี่ยมันเป็นเหมือนแผนของการทำการตลาดแชร์ลูกโซ่อย่างหนึ่งแต่อาศัยการเป็นนิติบุคคลที่เป็นสหกรณ์เครดิตเนี่ยทำให้เกิดความเชื่อถือศรัทธา
ครับ ครับ ครับ
มันก็ไม่ต่างกับแชร์ลูกโซ่ที่มี license หรือใบอนุญาตของสคบว่าให้ขายตรงได้ก็เอาตัวนั้นแหละเป็นตัวที่ทำให้คนศรัทธา
ก็คือจ่ายดอกเยอะๆ
แล้วก็คนก็เข้ามาเป็นเหยื่ออันนี้ก็เหมือนกันครับลักษณะนี้คล้ายกันเลยจึงเป็นเรื่องที่เราต้องกังวลมากเพราะว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ทั่วประเทศเนี่ย เป็นที่ เชื่อถือนะครับว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่พอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดวิกฤตศรัทธาได้
ครับ จะเกิดวิกฤตศรัทธานะฮะแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแชร์ลูกโซ่นะฮะ
ครับ
เพียงแต่
แผนวิธีการมันคล้ายกันนะฮะเพียงแต่ว่าเราจะบอกว่าเป็นผิดแชร์ลูกโซ่เสียทีเดียวนี่ไม่ได้เพราะว่าเขาทำในนามของนิติบุคคลที่ได้รับอนุญาตจัดตั้ง
คล้ายๆนะฮะ มีกฎหมายมีพระราชบัญญัติสหกรณ์นี่รองรับ
รองรับ แต่ถ้าดูในเนื้อหาเนี่ยมันคือการวางแผนเพื่อจะระดมทุน แล้วก็ไซฟอนทุนนั้นออกไปมันคล้ายแชร์ลูกโซ่
ครับ คล้ายเลยแหละฮะ
ผมมองว่าคล้ายนะครับ
ผู้ใหญ่ ฝ่ายการเมืองมีโทรเข้ามาเบาๆหน่อยมีไหมฮะ
การเมืองนี่มันอยู่ที่ว่าจะดูว่าใครเป็นการเมืองนะถ้ามองว่าเป็นอดีตสสเป็นสสคือการเมืองมันก็ใช่หมดแล้วครับเพราะสังคมบ้านเราเนี่ยก็บรรดาท่านทั้งหลายที่เป็นฝ่ายการเมืองมันก็เยอะแยะเต็มบ้านเต็มเมือง
คุณศุภชัยศรีสุภักษรเนี่ยเขามี connection การเมืองจริงหรือเปล่า
คำว่า connection เนี่ยมันอยู่ที่จะว่าอย่างไรไอ้เงิน 12,000 ล้านเนี่ยนะครับที่เขาเอาออกไป support ไอ้บริษัทต่างๆกลุ่มทุนต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีผลประโยชน์เพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นเนี่ยก็ถ้าจะนับว่าการที่ศุภชัยทำอะไรแล้วไปให้ประโยชน์กับคนเหล่านั้นเนี่ยคือ connection เนี่ยผมตอบว่าใช่ ครับ
ที่ผมต้องยั้งปากเนี่ยผมกลัวท่านอธิบดีจะเดือดร้อนตามผมไปด้วย
อ๋อไม่ละครับผมก็ไม่ได้
ผมนี่ถูกฟ้องเป็นหนี้สินอยู่แล้ว
เอ่ยชื่อใครครับก็พูดกันตามเนื้อหานะครับเราก็ว่าตามพยานหลักฐานที่เราทำ
ขณะนี้มีการอ้างอิงต่อๆกันมาเท็จจริงอย่างไรก็ต้องรอการยืนยันนะฮะ
ครับ
ที่วอลลุ่มของศุภชัยศรีศุภักษรนะฮะซึ่งอยู่ในตึก อาคารสำนักงานที่มีชื่อว่ายูทาวเวอร์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ห้องประชุมใหญ่ในตึกยูทาวเวอร์เนี่ยหน้าห้องขึ้นป้ายคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
อันนี้ก็ไม่ได้บ่งชี้หรอกครับว่าคุณหญิงจะไปเกี่ยวข้องกระทำความผิดหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะว่า
ขณะเดียวกัน ครับ ครับ
เท่าที่เราทราบเนี่ยตอนจัดตั้งใหม่ๆเนี่ยคุณหญิงท่านก็สนับสนุน
จัดตั้งสหกรณ์ใหม่ๆ
คุณหญิงก็ให้การสนับสนุนก็เป็นธรรมดาครับเพราะว่าการตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็ในอดีต
และคลองจั่นนั้นก็เป็นเขตเลือกตั้ง
ใช่ แล้วในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยมีใครมีเรื่องมีราวอย่างนี้หรอกครับไม่มีใครอยากจะจบชีวิตของการเป็นประธานสหกรณ์แบบนี้
ของคุณหญิงหน่อย ครับ โอเคเข้าใจก็คือการมีชื่อคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ติดอยู่หน้าห้องประชุมในตึกยูทาวเวอร์วอลลุ่มของศุภชัยไม่ได้แปลว่า คุณหญิงหน่อยจะเป็น connection ทางการเมืองจะเป็น back การเมืองให้กับศุภชัยสรุปอย่างนั้นไม่ได้ตรงนี้เข้าใจแต่มีการอ้างอิงต่อๆกันมามีการอ้างอิง
ครับแต่ว่ามันจะมีผลต่อบรรดาสมาชิกที่เข้าไปนะครับ
ครับ ครับ เวลาสมาชิกเข้าไปเห็นชื่อคุณหญิงหน่อย
ก็มีความเชื่อถือศรัทธาอันดับแรกเนี่ยนะครับพอดูว่าเป็นสหกรณ์ที่มั่นคงเนี่ย
ครับ
คนก็ศรัทธาเอามีผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะตรวจสอบดูซิโอ้โหมีที่นั่นที่นี่มาฝากกันเยอะแยะก็เลย
ก็ ติดยันหน้าห้องประชุม
มันก็เกิดความมั่นใจก็เป็น
ที่วอลลุ่ม มีความมั่นใจ
วิธีการ